ความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ มีวิธีการหาไม่ยากเลยนะคะก็ความยาวรอบรูปก็คล้ายๆเวลาเราวิ่งรอบสนามนั่นเอง ก็นับระยะทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มาดูตัวอย่างเลยตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ รูปนี้เลยปึ๊บ หาความยาวรอบรูปของรูปนี้นะคะ ก่อนอื่นขอสอนเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของเรื่องรูปต่างๆก่อนนะคะ สัญลักษณ์นี้อ่ะเด็กๆสังเกตดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะนี่มีสองขีดเหมือนกัน หมายความว่าด้านสองด้านนี้ มีขนาดหรือความยาวเท่ากันนั่นเองนะคะอ่ะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปหาเราก็ต้องเติมความยาวของแต่ละด้านให้ครบก่อน ซึ่งในข้อหนึ่งครบแล้วนะคะ ในแต่ละด้านเหลือ เหลือด้านนี้ยังไม่ครบเราก็เติมลงไป เพราะว่ามีขีดเหมือนกันสองขีดแสดงว่ามีความยาวเท่ากันนะคะ ถ้าตรงนี้หกเซน ตรงนี้ก็ต้องหกเซน จากนั้นเราก็บวกกันเลยค่ะ จับบวกกันปกติเลย บวกกันแล้วนะคะ ก็เอาห้าบวกเจ็ดบวกหกบวกแปดบวกหกนั่นเอง จะได้ความยาวรอบรูปเท่ากับอ่าโอเค คุณครูลืมโจทย์ไปนิดนึงนะคะ ตรงนี้ลืมใส่ให้ ตรงนี้สามเซนติเมตรนะคะสามเซนติเมตร เราก็จับบวกกันทั้งหมดเลยนะคะ เอาห้าบวกเจ็ดบวกสามบวกหกบวกแปดบวกหกบวกให้ครบทุกด้านนะคะ เมื่อบวกกันแล้วคำตอบของข้อนี้คือสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ข้อหนึ่ง ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อสองมีสัญลักษณ์เป็นขีดๆนะคะ มีสัญลักษณ์เป็นขีดๆ หมายความว่าด้านแต่ละด้านตรงนี้ยาวเท่ากันหมดเลยนะคะ ยาวเท่ากันหมดเลย เขาให้มาด้านเดียวคือห้าเซน ถ้าตรงนี้เป็นห้าเซน ตรงที่ขีดหนึ่งขีดทุกที่ก็ต้องมีขนาดยาวห้าเซนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความยาวรอบรูปคือเอาห้านะคะ คูณกับจำนวนด้านที่มันเท่ากัน เด็กๆก็นับดูว่ามีทั้งหมดกี่เส้น ในข้อนี้มีทั้งหมดหกเส้น ก็คือหกด้าน ก็ห้าคูณหก ก็ตอบสามสิบเซนติเมตรนะคะ หลักสังเกตคือให้สังเกตดูเส้นของมันนะคะ ถ้าขีดหนึ่งเส้นก็ต้องเป็นหนึ่งเส้นที่เท่ากัน หรืออย่างเช่นถ้าคุณครูวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาเนี่ย ถ้าตรงนี้หนึ่งเส้นแสดงว่าสองด้านนี้เท่ากัน แต่ถ้าตรงนี้วาดสองเส้น สองด้านนี้ก็ต้องเท่ากันแบบนี้นะคะ เราจะเอาขีดหนึ่งเส้นกับขีดสองเส้นมาเท่ากันไม่ได้เนาะ โอเค ต่อไปมาดูข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยม มีขีดหนึ่งขีด ตรงนี้เป็น ห้าจุดห้า เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็ต้องเป็น ห้าจุดห้า เซนติเมตรเช่นเดียวกัน ความยาวรอบรูปนะคะ ก็ให้เอา ห้าจุดห้า บวก ห้าจุดห้า แล้วก็บวก สาม ได้เท่ากับ อันนี้เป็น สิบเอ็ด บวก สาม ก็คือ สิบสี่ เซนติเมตร นะคะ ได้ สิบสี่ เซนติเมตรนั่นเอง นี่คือการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ง่ายมากเลยทีเดียว ถ้าทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสี่ ดูนะคะ แบบฝึกหัด เจ็ดจุดสี่ นะคะ มีด้วยกันสองหน้านะลูก แบบฝึกหัด เจ็ดจุดสี่ มีอยู่สองหน้าเด็กๆเปิดทำให้ครบนะคะ ลองตอบคำถามดูว่าในแต่ละข้อของรูปหลายเหลี่ยมนั้น มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่นะคะ มีด้วยกันอยู่สองหน้านะ หาดูดีๆ สังเกตดีๆว่า แต่ละด้านยาวกี่เซน แล้วมีหนึ่งเส้นตรงไหนบ้าง สองเส้นตรงไหนบ้าง เติมขนาดเข้าไปนะคะ โอเคค่ะ